มาแล้วมาแล้วพี่หนวดทำอะไรเนี่ย โอ้โหยโอ้ยพี่หนวดห่อแล้วโอ้โหเอาไปย่างเอาไปย่าง มามาเพื่อนเพื่อนมาดูพี่หนวดดิพี่หนวดทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหหอมกลุ่นอ้าวนี่ไงมีผักอีตูนะ แล้วก็หน่อไม้ มีพริกด้วยแม่หน่อไม้เนี่ยพี่หนวดเอาไปเผาก่อนนะแล้วค่อยเอามาต้ม ต้มแล้วก็เอามาหั่นอีกทีนะ ยากนะพี่หนวดทำขั้นตอนยุ่งยาก มีใบอีตูด้วยตำน้ำพริกลงไป โอ้โหแซ่บแซ่บอีหลีนะ ดูหน้าตาน่ากินมาพี่หนวดระดมใส่ผักอีตูไปต้องอีตูไป โอ้โห ดูดิพริกทั้งนั้น พี่หนวดทำไมทำอย่างนี้เนี่ย เผ็ดๆเลยนะ นี่เคล็ดลับพี่หนวดมีมาจะกระซิบให้ฟังนะ พี่หนวดอะใส่เครื่องให้มันถึงถึงนะ จะได้อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บหืมไม่รู้เผ็ดเท่าไหร่อ้าวพี่น้อยไปไหนจ้าไปไปตัดใบตองอุ้ยใบตองใบเท่ายักษ์เท่าอะไรโอ้โหอวดใบตองแค่เนี้ยอื้อหือเชิบไอ้อันหนึ่งอ้าจะเอาไปห่อครับจะเอาไปห่อหอมหมกหน่อไม้ครับ มามามานี่ผ่าอย่างงี้นี่ แต่มันเปียกอยู่นะ ฝนตกทั้งวันต้องทำยังไงอ๋อพี่หนวดเอาไปผิงไฟ เอาไปลนไฟสักหน่อย ถ้าใช้ใบสดๆมันจะแตกเพื่อน ต้องเอาไปผิงไฟสักหน่อยหนึ่งอ้าไปลนไฟอ้าวเสร็จแล้วพี่หนวดก็อ้าวจะแจงมาห่อเองเลยอ่าห่อเองกินเองนักเลงพอ มามามาเอานี่นี่นี่เนี่ยพับอย่างนี้พี่หนวดบอกว่าทำอะไรให้มันง่ายๆเห็นไหมเราทำกินเองอ้าวเอาไม้กระหลัดเสียบเข้าไปทะลุไหมทะลุไหมอีกด้านหนึ่งทะลุไหมทะลุไหมทะลุเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ทะลุสักทีโอ้โห เอาเอาพี่หนวดอ่ะพี่หนวดบอกเอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาพับอันนี้ก็ได้อ่ะเออไม่เข้าอีก ไม่เข้าอีกใบตองสักยันต์อ่ะแทงก็ไม่เข้าเอาเอาเอาโอ้โหเอาได้ไหมได้ไหมพี่หนวดได้ไหมโอ้ยจะได้สักอันไหมเนี่ยโอ้โอ้ยอันนั้นอันนั้นแทงไม่เข้าโอ้ยเอามัดเลยเหรอพี่หนวดเอาเสร็จแล้วเอาไปย่างย่างไฟอ่อนๆนะตอนนี้มีขี้เถ้าอยู่นะ มีขี้เถ้าอยู่มีขี้เถ้าอยู่โอ้ยย่างไฟอ่อนๆหอมหอมพี่หนวดอ่ะไหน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 มาแกะดูซิพี่หนวด แกะได้ยังอยากจะดูโอ้โหนี่ไหม้เลยไหม้เกรียบอ่ะมาแกะดูดิไอ้ที่ไหม้ไหม้เป็นยังไงบ้างพี่หนวดเดี๋ยวดู ว้าวน่ากินจังเลย จบค่ะ